พันตำรวจโทศิวกรจันทเมนชัยสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองชลบุรีได้รับแจ้งมีผู้จมน้ำเสียชีวิตในบ่อน้ำพื้นที่หมู่ที่ 13 ตำบลหนองรีอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีหลังรับแจ้งจึงไปตรวจสอบพร้อมหน่วยกู้ภัยมูลนิธิไตรคุณธรรมในที่เกิดเหตุพบเป็นบ่อน้ำมีบัวเต็มสระน้ำกว้างประมาณ 20 เมตรลึก 2-4 เมตรพบร่างของนายนรพัฒน์ชนินทรานันท์อายุ 51 ปีที่ชาวบ้านช่วยกันขึ้นมาจากบ่อแล้วสภาพหมดสติไม่มีชีพจร
ปลาอะไรครับเนี่ย ปลาช่อนอเมซอน ลงไปประจำนะครับ จำนะแต่ทุกทีก็ไม่มีอะไรนะ
กู้ภัยเร่งปฐมพยาบาลปั๊มหัวใจนายนรพัฒน์เสียชีวิตในที่เกิดเหตุจากการสอบถามนายเอกนามสมมุติเพื่อนของนายนรพัฒน์เล่าว่าปกติแล้วผู้ตายจะลงไปเล่นน้ำกับปลาช่อนอเมซอนอยู่เป็นประจำวันนี้ก็เหมือนกันลงไปดำน้ำเล่นกับปลาแต่บัวเยอะอาจจะทำให้สายบัวนั้นไปพันกับมือและขาจนทำให้จมน้ำเสียชีวิตดังกล่าวทางด้านนายอนุรักษ์ผลทรัพย์อายุ
วันนี้เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ เมาเลยนะ ปลามีเยอะครับปลาช่อนอเมซอน แกชอบลงไปเล่นนะ
30 ปีผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าตนเองเห็นผู้ตายนั้นว่ายน้ำไล่จับปลาช่อนอเมซอนในน้ำก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะเห็นว่าว่ายน้ำเป็นและผู้ตายก็ดำน้ำเล่นกับปลาผุบโผล่จนกระทั่งตนเองมาดูอีกที
อ๋อ แกจับมาทำอะไรครับ อ๋อแกชอบเล่นกับปลาอะไรเงี้ยนะ
พบว่าผู้ตายนั้นไม่โผล่ขึ้นมาจากน้ำสักที
แล้วจมไปนานนะครับ
จึงได้มุดน้ำลงไปดูพบว่าเสียชีวิตแล้วทางด้านเจ้าที่ตำรวจจะได้สอบสวนผู้ที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมอย่างละเอียดอีกครั้งเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
ชั่วโมงครึ่งแล้วเห็น